ชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่วแน่วมุ่งตรงถนนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะจ๊ะให้นั่งขัสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้าย ให้มือขวาทับมือซ้ายนิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายๆคล้ายๆกับตอนที่เราใกลาจะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตาหลับตาให้สบายๆนะจ๊ะคราวนี้ทําแจงเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใสไรกังบนในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราให้ว่าง,ว,างว่างว่างเปล่าจากอารมณ์ทั้งหลายนะจ๊ะทีนี้เราก็ามาสมมุติ ว่าภายในร่างกายของเรานั้นน่ะปราศจากอวัยวะไม่มีมันสมองไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นไม่มีอวัยวะภายในอะไรเลยเป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงกลวงภายในคล้ายๆกับท่อแก้ว ท่อเพชรใสใสเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใสให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงนะจ๊ะคราวนี้ เรามาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งมีสิ่งหนึ่งที่มันขวางหัวใจเราเนี่ยอยู่ทุกวันเลยมันคอยมามาขวางหรือมาเกาหัวใจให้เกิดความมิตกกังวล คืมันมีความรู้สึกลึกๆว่ากลัวจะไม่เห็นนะกลัวว่าเราจะทำไม่ได้กลัวว่าเราจะทำไม่เป็นไม่เห็นดวงไม่เห็นกายไม่เห็นองค์พระชาตินี้เราคงจะไม่ได้เห็นกับเขาเรามั้งยิ่งเรามีภารกิจกรรมากเรื่องราวก่อเยอะอายุก็ กลยัามาเป็นไม้กลาลฟังไม้อยู่ริมน้าในน้าไปแล้วเน่ยความกลัวเหล่านี้นมันฝังใจเราเป็นสุสานแห่งความกลัวทีเดียวถูกฝังอยู่ในจิตในใจเรานจนขึ้นสมองนเป็นสุสานแห่งความกลัววันนี้ ลำบังขุดหลากเงาของความกลัวออกไปซะให้หมดทำลายความรู้สึกจะนิดนี้นะให้หมดหมดไปทลายกำแพงแห่งความกลัวว่าจะไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็นนีนะ่ให้มันล่มสลายไปเลยนะลุงนะความกลัวจะไม่เห็นไม่ได้ไม่เป็นนี่แหละ มันจะเหมือนกับภูเขาหิมาลัยล่ะลูกใหญ่ๆขวางหนทางแห่งการเข้าถึงธรรมของเราทีเดียวนะจ๊ะภูเขาใหญ่เลยแหละขวางหนทางแห่งการเข้าถึงความสุขที่แท้จริงความรู้ที่แท้จริงงานที่แท้จริงของเราทีเดียวละมาทำลายมันไปซะกำแพง แห่งความกลัวเนี่ยให้มันล่มสลายไปเลยขุดกรากเงาแห่งความกลัวที่ฝังอยู่ในสุสานของหัวใจเราเนี่ยเอาออกไปทิ้งไปได้หมดแล้วทำใจของเราเนี่ยให้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นอย่างมีหลักวิชาทีเดียว เชื่อว่าเราต้องได้ต้องเห็นต้องเป็นเชื่อนะลูกนะต้องเชื่อเชื่อ,อยังมีเหตุมีผลดเดียวเรื่องมันเป็นอยู่อย่างนี้เรื่องมีอยู่ว่าการที่เรามีกายมนุษย์หยาบทรงอยู่ได้คงอยู่ได้เป็นรูปเป็นร่างนี้เนะี่ยเพราะว่ามีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์โตเท่าฟองไข่แดงของไก่อยู่ตรงฐานที่หกกลางท้องของเรานในระดับเดียวกับสะดือสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดเล็กเท่ากับปลายเข็มตรงนี้แหละเรียกว่านู์กลางกายฐานที่หดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่เนะี่ย อยู่ตรงนี้มีทุกคนเลยแม้ตัวเราก็มีลูกเราก็มีล้านเราก็มีชาวโลกทุกคนก็มีมีหมดถ้าไม่มีแล้วเราก็กายหยาบอยู่ไม่ได้ถ้าทำดวงนี้ดับไปแล้วแล้วก็กายหยาบก็ต้องล่มสลายดับไปไม่กันคือต้องตายนะ่ะ ไอ้ที่เรายังมีชีวิตอยู่เพราะทำดวงนี้เนี่ยเขาหล่อเลี้ยงเอาไว้ทรงรักษาเอาไว้และทำดวงนี้แหละจะเห็นได้เมื่อเ,เราเอาใจนำมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ซึ่งอยู่เหนือจากฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมติว่าเราเอานิวชี้ กับนิ้วกลางเนี่ยมาวางซ้อนกันแล้วก็นำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเมื่อเราเอาใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้เนะี่ย พอถูกส่วนเข้าดวงธรรมที่ทำเป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์โตตะกฟองไข่แดงของไก่เนี่ยก็จะลอยขึ้นมากลายมาเป็นดวงปฐมมมัคเอาไว้ให้เรานะเข้ากลางไปพบพระรัตนตรัยในตัวไปสู่อายตนนนิพพานได้ให้เราได้พบความสุขที่แท้จริงได้ เรามีความรู้ความรู้ที่แท้จริงเกิดจากปัญญาบริสุทธิ์ทำให้เราได้ทำงานที่แท้จริงไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสมบูรณ์ของชีวิตเรานะมีใจอยู่ถ้าไม่มีใจเขาเรียกว่าศพถ้าไม่มีใจมีแต่กายเรียกว่าศพมี แต่ใจไม่มีกายเขาเรียกว่าผีมีทั้งกายทั้งใจถึงใจเรียกว่าคนต้งจะเป็นมนุษย์ใจเรามีอยู่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็อยู่ในตัวของเราดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์อยากใสบริสุทธ์โตตะกฟองไข่แดงของกา,กายก็มีอยู่ ความรู้หรือวิธีการที่จะเข้าถึงนก็มีอยู่แถมยังมีครูบาอาจารย์จะคอยเป็นกระยาณมิตรให้คอยนั่งเป็นเพื่อนคอยแนะคอยนำคอยประคับประคองให้เราได้เข้าถึงก็มันมีทุกอย่างอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องไปกลัวทำไมว่าเราเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้เห็น ธรรมะกับเขาในชาตินี้กลัวไม่เข้าเรื่องเนะไอ้ความกลัวอย่างนี้จะทำให้เราขี้เกียจนั่งเบื่อนายนั่งสังกตายนั่งไปหรืออยากได้อยากเห็นมากซัเกินส่วนไปเนะียมันล้ำเกินไปเนะี่ยจนกระทั่งกลายเป็นความอยากปเปลี่ยนจากฉันทะมาเป็นความอยาก ฉันทะานะมันอยากพอดีพอความอยากในตรงนี้ก็มันเกินไปนะ่มันก็เครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกกลัวนะลุงนะว่าเราจะไม่เห็นธรรมะถ้าเราได้ทำเราก็ทำได้ถ้าเราได้ทำทุกวันเราก็เห็นได้เร็วเข้าถ้ายิงถูวิธีก็ยิงดเด่นได้เร็วใหญ่ เราะฉะนั้นวันนี้นะลูกนะทําลายกําแพงแห่งความกลัวไปซะให้หมดทุบทิ้งไปเลยให้มันล่มสลายไปขุดรากเงาแห่งความกลัวที่ฝังในสุสานของหัวใจเนะี่ยกลัวไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็นขุดแล้วก็เอาไปทําลายทห้หมดแล้วก็ทําหัวใจให้เบิกบานแช่มชื่นท่องคำขวัญอาถาสําสำเร็จ แม้มืดตื่นมืดม,ดมิดเรานะ่ก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมให้เบิกบานทีเดียวมีหลายท่านนำมาเล่าให้ฟังอโอ้หลวงพ่อครับชาตินี้ผมคงไม่มีโอกาสเห็นเขยเรัเรานั่งมาก็ตั้งนานงานก็เยอะภารกิจก็มากอายุไขก็เพิ่มพูนร่างกายก็เสื่อมไปทุกวัน บอกว่าเธอนั่งไปตามที่หลวงพ่อแนะนเนี่ยทำางง่ายสบายๆเอาเราลืมกฎเกณฑ์ชั่วคราวไว้ก่อนนั่งแบบเบิ่ดๆอ,อ,อย่างนี้แหละตามคำแนะนำหลวงพ่อซึ่งหลวงพ่อก็ได้แนะน,นำเอาไว้ไว,ว่าถ้าเรานึกถึงศูนย์กลางกายในตัวไม่ได้ อยู่ในตัวแล้วเราแล้วเรามันเครียดเ้วก็เอาตัวเราอยู่ในศูนย์การคายที่กระชายไปแล้วอย่างที่เด็กแนะนําทุกวันก็ทําทไปปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งได้ผลใจกบสบ็สบายสบายใจรวมพลึบสว่างโปร่งภายในเห็นตัวเองสุขใสทีเดียวมีความสุขมาก เลยพลอยให้ทั้งบ้านนะเกิดการตื่นตัวอยากปฏิบัติธรรมเพราะว่าคนที่มองดูแล้วนะว่าคงทำไม่ได้หรือถ้าได้ก็ยากมากที่สุดยังทำได้ก็เกิดการตื่นตัวปฏิวัติความคิดกันใหม่ทำจิตให้สงบแล้วก็พบแสงสว่างพบตัวเองพบองค์พระภายใน เห็นไหมเจ้าพวเขาก็ทำได้บางคนก็บอกว่าเออวิธีที่หลวงพ่อบอกว่าให้ลืมกฎเกณฑ์ไว้ชั่วคราวคือเราลืมแต่เราก็ยังอยู่ในรูปที่บอกว่าง่วงก็หลับเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาเออผมก็ไปทำตามที่หลวงพ่อเนี้ยนี่อีกคนนเนะจ้ะ แต่เดิมนะมีความรู้สึกว่านั่งสมาธิเนี่ยเราคงหลับไม่ได้หลวงพ่อคิดดูสิครับว่าผมเหนื่อยมาจากงานน่สังขารนะั้นมันไม่ไหวแต่ใจผมมันสู้พอบอกว่ามันหลับไม่ได้เนี่ยมันก็ฝืนง่วงก่ององจิตก็ไม่ร่วมนั่งแล้วก็เมื่อยมืดไม่มวนเลยเนะี่ยมืนซึมไปที่อีก พหลวงพ่อบอกว่าหลับได้แต่ตั้งหลับอย่างผู้รู้หลับแล้วต้องได้บุญด้วยจิตต้องบริสุทธิ์ด้วยคือหลับในกลางผมรู้สึกผมสบายใจผมก็เลยปล่อยให้มันหลับมันก็แปลกเพราะเราอยากให้มันหลับมันดันไม่หลับมันกลับรู้สึกมันมันเกือบหลับแต่มันไม่หลับ มันอยู่ในระดับที่คล้ายๆกับตอนผมก็ไล้จะหลับแล้วมันโล่งไปเลยผมก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกแต่มันโล่งมันโปร่งไประบบประสาทเหมือนตื่นตื่นตัวตื่น,นภายในเนะ่ะมันสดชื่นเหมือนเรานอนหลับไปสักตื่นแล้วตื่นขึ้นมาเนะแต่มันยังไม่สดชื่นเท่ากรับที่รู้สึกโล่ง โปร่งเบาสบายสบายผมไม่เห็นอะไรนะแต่ผมชอบจังเลยแล้วมันก็ไม่หลับแล้วมันก็หายง่วงหายเพลียใจเนี่ยเบิกบานเริ่มมีความรู้สึกรักอยากกันนั่งแล้วนะแต่ก่อนผมต้องฝืนนั่งพยายามนั่งเพราะผมอยากได้บุญนะแล้วก็คิดว่าอย่างไงมันก็ไปเห็นธรรมะเาอานั่งเอาบุญดีกว่าแล้วก็นั่งเอาขันติบารมีด้วย นั่งไปอย่างนั้นแต่พอได้อารมณ์อย่างนี้ครับผมรู้สึกผมมีความหวังนะลึกๆแต่ผมก็ไม่คาดหวังว่ามันจะได้วันไหนนะผมพึงพอใจกับความรู้สึกที่โลง่โลงๆวง่วางๆเคว้งควางเหมือนอยู่กลางอาวกาศมันสบายมันเบิกบานใจมันเป็นอิสระซึ่งผมไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อน แต่ก่อนนะ่ะจะนั่งหรือว่าไม่ได้นั่งนะ่ะมันรู้สึกมันคับแคบอะมันทึบๆอึดอัดมันไม่โปร่งเลยเนะี่ยแต่วันนี้สบายคนที่เราถ่ายทอดต่อมาให้ฟังอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวนี้เขาสว่างแล้วจ้ะจากว่างๆมาสว่างแล้วนั่งยิ้มสดชื่นเบิกบ,บานทีเดียว บางคนก็บอกเออหลวงพอ่ออนุญาตให้ขยับได้ให้ลูกไปเดินได้เออเขายังชั่วผมก็ทำตามอ่ะขยับไม่ให้มีเสียงดังไปกระทบกระเทือนคนข้างๆเพราะแต่ก่อนผมนั่งมันเมือ่อยผมก็ฝืนนั่งแล้วก็เคยจำได้ว่าหลวงพ่อเคยบอกว่าเรานั่งเอาธรรมะ ไม่ใช่นั่งเอาท่าแต่เรานั่งเอาทานำนัมมนนั่งท่านั่งทำสมาธิไม่ใช่ได้นั่งสมาธินั่งสมาธิมันต้องสบายๆแต่นั่งท่าสมาธิก็สวยดีท่าสวยแต่ว่าเมื่อยฟรีเมือเ่อหลวงพ่ออนุญาตอะไขยับผมก็ขยับบางครั้งผมก็ลุกไปเดินนะ เออตอนนี้ผมสบายที่ว่าสบายคือพอมันหายเมื่อยเนี่ยผมก็นั่งนั่งว่าไม่ได้คิดอะไรนั่งเฉยเฉย شر. เพราะไม่รู้จะคิดอะไรคิดก็คิดไม่ออกก็เลยออกจากความคิดทำจิตให้มันสงบนิ่งๆเฉยเฉย شر. แล้วก็ไม่คิดอะไรอ่ไม่ได้คิดมันจะเห็นหรือว่ามันไม่เห็นก็นั่งเฉยเฉย شر. โอ้มันวรูวรมวรมวูบลมไปเหมือนตก จากที่สูงหล่นลงไปโอ้ผมตกใจแต่ผมก็ชอบเพราะมันหล่นไปแล้วมันสบายแต่มันซสือเสียวก็ลังลังเหนียวเนียวลังๆงเอาไว้แต่ก็รู้สึกว่าสบายแล้วก็ลึก,ลก,ลกลๆไกลๆนะมันเหมือนมีแสงอะไรอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทําให้มีความหวังนี่นะจ๊ะอีกคนก็เป็นอย่างนี้อีกคนหนึ่ง บอกว่าโอ้ความฟุ้งเป็นอุปสรรคตัวหนูเหลือเกินน่ะหนูพยายามปัดๆในภาษาของเขาปัดๆความฟุ้งไม่ให้มันเกิดขึ้นในใจพอเวลานั่งหนูมีน้อยเหลือเกินหนูต้องทำงานทำการก็จะผลีกตัวมันนั่งกับหลวงพ่อได้มันก็ลำบากแล้วเวลานั่งกับหลวงพ่อก็น้อยเหลือเกินมันฟุง้งหนูก็เลยปัดๆมัน ยิ่งปัดนั้นก็ยิ่งอึดอัดยิ่งกระสับกระสายทุรนทุลายไม่มีความสุขเลยพอหลวงพ่อบอกให้ลืมตาได้แต่ค,ค่อยๆลืมโนกูก็ทำตามเออความฟุ้งมันอยู่ที่หลับตาจริงๆนะเพราะเราลืมตาวาดูลูกในตาคุณยายเนะนี่ยในภาษาเขานะจ๊ะพบดวงตาท่านใสเป้า ูมีความสุขอบอุ่นใจนี่ยที่เห็นดวงตาของยายหนูเลยหลับตาไปใหม่ดวงตาคู่นั้น่ะติดเข้าไปอยู่ในใจหนูอะหนูมองเห็นชัดทีเดียวแลแดี๋ยวนี้มีความสุขมากนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เล่าให้ลูกๆทุกคนได้รับทราบเอาไว้ว่า ถ้าเราทำถูกวิธีแล้วมันต้องเห็นเพราะฉะนั้นสลัดความกลัวว่าจะไม่เห็นนั่นมันออกไปจากใจซะให้หมดในวันนี้เมื่อเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วต่อจากนี้ไปนะจ๊ะเอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆที่จุดที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจนะลุกนะ นิ่งตรงนั้นแหละนมนมละมุนละมัยให้ใจเบิกบานสบายสบายนะจ๊ะให้หยุดให้นิ่งให้ใจใสใสต่างคนต่างนั่งกันไปไงเงียบๆนะลูกนะกนะนะ